ครับ ก็สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับผม อยู่กับผมนะครับ จ๊อดรถไถซิ่งครับ โอ้ หลังจากฝนหยุดตกพี่น้อง วันนี้ไม่ตกนะ เลยเข้ามาดูสวนมันครับ โอ้ โชว์หัวใหญ่เลยครับนี่ เจอน้ำไหลเซาะเข้าไปรู้เรื่องครับ เกษตรศาสตร์นะครับนี่ ดูครับ แต่ละกอนะครับนี่ ไม่น้อยหน้ากันเลย ดูครับ มัน 4 เดือนกว่านะครับ ดู 4 เดือน สวยเกินพี่น้องเอ้ย สูงท่วมหัวไปแล้วครับ ต้นมันอยู่ราว 2 เมตรกว่าครับ น่าจะได้ต้นปลูกนาครับนี่ ปีนี้ ดูครับ เขียวชอุ่มครับนี่ อัดแต่ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวครับนี่ พามาดูหัวครับนี่ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ นี่ครับ ส่วนมากรากมันจะเยอะนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ พันธุ์นี้ เกษตรศาสตร์ รากดกมาก แบบมันหากินดีนะครับนี่ ดูครับ รากก็เยอะ หัวก็ใหญ่นะครับ ครับ สมต้นนั่นแหละครับนี่ เกษตรศาสตร์ ดูครับนี่ ลำต้นของเขาแน่นปึ๊ก ดูครับหัว ลงหัวดีมากเลยครับนี่ ปลูกทุกช่วงครับ หญ้าก็ไม่มีอะไรครับ ดาวกระจายนิดหน่อยๆ แค่นี้ก็มันคลุมร่องแล้ว แล้วก็เอายามาเก็บได้ครับ มาเก็บหญ้าก็นิดๆหน่อยๆครับ ดูครับนี่ กอนี้ครับ ไม่ต้องสืบครับนี่ โอ้โห มันอายุ 4 เดือนนี่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับนี่ พามาดูครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมเพิ่งมาเก็บหญ้านะครับนี่ ตรงไหนมีหญ้าผมไม่ถอน ผมจะไม่ยิงเอาเลยครับ ถอนไม่ไหวครับ งานเยอะครับ ดูครับกอนี้ ครับ เกษตรศาสตร์แท้เลยนะครับนี่ แบบไม่กล้าโกยให้ดูเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวมัน กูไม่ใช่เดลมันเน่าครับ ดูครับนี่ หัวมัน โอ้โห ดูครับ ทิ่มทะลุร่องเลยครับนี่ ปีนี้ผลผลิตน่าจะได้ดีนะครับนี่ อาจจะได้ไปลงแปลงครับนี่ หญ้าก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ดูครับ หัวดีมากเลยครับนี่ ใครต้องการพันธุ์มันก็ติดต่อไว้ได้ครับนี่ คอมเมนต์ไว้ได้ ใจมาดูครับ ปีนี้เกษตรศาสตร์เกือบหมดนะครับ ปีนี้ เพราะว่าพันธุ์พวกอื่นมันเป็นโรคครับ เกษตรศาสตร์มันทนโรคครับ ดูครับนี่ คือกอนี้ อยากขุดให้ดูเหลือเกินครับ ดูกอนี้ครับ นี่ครับ เขย่าไม่ไปครับ นี่ครับ ยาวมากครับหัว อันนี้เกษตรศาสตร์นะครับ ไม่ใช่กับเกษตรศาสตร์เขาไอ้วิจัยมาให้ เป็นเกษตรศาสตร์โบราณเลยครับเนี่ย แต่ว่าปุ๋ยมันถึงนะครับ ตาถี่ยิบเลย ครับ หัวมาถึงนี่อ่ะ ครับ ดินก็สะอาดสะอ้านครับ นี่ครับ รากกำลังออกหากินเลยนะครับนี่ ดูครับนี่ หัว นี่น่าจะเป็นมันเสมนะ ใช่ไหม ลูกมัน ลูกมันครับ หัว จัดว่าแบบสุดยอดเลย รถเข้ามาดูครับ ครับ ประมาณนี้ครับนี่ โอ้โห แน่นๆ เลย พาดูสวนข้างๆ ครับ อันนี้พวงเพชรนะครับนี่ พวงเพชรก็หัวดีนะครับ นี่ครับ พันธุ์พวงเพชรมันจะดำๆ นะครับ ดูครับ พวงเพชรจะหัวยาวนะครับ หัวมันคล้ายๆ 81 คล้ายๆ 89 นะครับ นี่ครับ แต่เกษตรศาสตร์มันจะหัวแดงครับ อันนี้น่าจะเป็น 89 หรือเปล่า หรือว่าอะไรนี่แหละ นี่ครับ มันครับ ช่วงนี้แบบ โอ้โห ยั่วๆ เลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ